ดูผู้ชายคนนี้สิ ภายนอกเขากำลังจะโป๊ท่าถ่ายรูปให้พ่อแม่ภรรยา แต่จริงๆ แล้วเพื่อให้เขาได้ผลักทั้งสองคนตกจากหน้าผาได้ง่ายขึ้น ฉากนี้ทำเอาหัวใจเต้นแรง แต่คนที่หัวใจวายไม่ใช่ผมคนเดียว แต่ยังรวมถึงเด็ก3คนนี้ด้วย เด็ก3คนกำลังเล่นอยู่บนภูเขา พวกเขาตั้งกล้องเพื่อถ่ายภาพแต่บังเอิญถ่ายฉากเมื่อกี้ ในคืนนั้น ดงทางเริ่มรายงานคดีนี้ ตอนที่เขาไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ เขารู้ดีว่าบนภูเขาไม่มีกล้อง จึงหลอกตำรวจได้สำเร็จว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ หลังจากที่ภรรยาทราบข่าว แล้วตบเขา2-3ที บนความจริงผมขอโทษ แต่ในใจก็รู้สึก5 5 เพราะเขาอยู่ในบ้านภรรยามา8 ปีแล้ว ปฏิบัติต่อครอบครัวของภรรยาเป็นอย่างดี แต่เพราะงานและรายได้น้อยมาก ทุกคนในครอบครัวจึงดูถูกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรวบรวมครอบครัว ทั้งสองจะมีญาติคนหนึ่งพูดต่อหน้า อาชีพเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้ชาย ผู้ชายที่ไม่มีความทะเยอทะยานน่าจะไม่ใช่คน แต่สิ่งนี้เขาสามารถเพิกเฉยได้ แต่ภรรยาของเขารู้สึกสูญเสียหน้าตา เมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอเอะอะโวยวายจะขอหย่า แต่พ่อแม่ของภรรยาไม่เพียงแต่ไม่แนะนำเท่านั้น แต่ยังมีส่วนทำให้เกิดการทะเลาะกันอีกด้วย การพูดกลับไปกลับมาเพื่อวิจารณ์เขาที่ทำให้เสียหน้าเท่านั้น ดงทางกดดันเกินไป นั่นเป็นเหตุผลที่เขาปรากฏตัวอย่างฆาตกรรม หลังจากฆ่าคน อุทิศตนดูแลงานศพของตายายทั้งสองดูแลภรรยาของเขา เขาเห็นภรรยาของเขากำลังจะเปลี่ยนใจ เขากลับมาถูกทางอีกครั้ง แต่ไม่คาดคิดว่า ทันใดนั้นเขาก็ได้รับซองจดหมาย เตือนเขาอย่าฆ่าอีกต่อไป จดหมายนี้มันถูกส่งมาโดยเด็กอีก3คน สาเหตุที่เขาทั้ง3คนไม่ไปแจ้งความกับตำรวจ เพราะ2คนนั้นคืองิมหลวงและปูปูหนีออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เลยไม่อยากให้ตำรวจจับ แต่พวกเขาก็กลัวว่าดงทางจะยังคงฆ่าผู้คนต่อไป ดังนั้น หลังพบว่าดงทางเป็นครูที่อาศัยอยู่กับวัยรุ่น เขาปลอมตัวเป็นครูนักเรียนเพื่อฟังการบรรยาย มีส่วนร่วมในการทดสอบจำลอง ในเวลาที่ยื่น เขารูดซิปจดหมายเตือนข้างใน แต่ฉลาดเกินไป เขาใช้ได้ว่าทับเครื่องหมายคำตอบ แล้วนำมาเปรียบเทียบกันทีละข้อสอบ ในชั่วพริบตาผู้ส่งถูกระบุว่าเป็นเฉาหยาง เมื่อเจอ3คน เขารู้สึกเบาขึ้นเล็กน้อย เป็นแค่เด็กๆ มันง่ายเกินไปที่จะรับมือ รอจนกว่าคุณจะยืนยันความถูกต้องของวิดีโอ เขาร้องขออย่างแข็งขัน ใช้เงิน 30,000 หยวนแลกเมมโมริกา อย่างไรก็ตามเขายังไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน หาสาเหตุที่เด็กทั้ง3คนไม่แจ้งความกับตำรวจ โดยไม่คาดคิดเฉาหยางเปิดปากของเขาเพื่อขอเงิน 300,000 หยวน ทำเอาทุกคนอึ้ง แต่ตอนนี้ปู้ปู้เท่านั้นที่รู้เขาทำเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พี่ชาย แต่ที่นี่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาสองคนถึงหนีออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่ดงทางเอาเงินไปทำอะไร เขาต้องทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้พวกเขาคิดใหม่ จากนั้นเขาก็จากไป เพราะเขามั่นใจ เป็นเด็กไม่ยอมแจ้งตำรวจ เด็ก3คนคิดซ้ำไปซ้ำมา พวกเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่จะข่มขู่นักฆ่าเพื่อของเงิน นอกจากนี้ยังเป็นการลงโทษสำหรับเขา นอกจากนี้พี่ชายของเธออาการหนัก ดังนั้นพวกเขาจึงต้องโทรศัพท์หา ขอ300,000เป็นเงินไม่ใช่น้อยมิฉะนั้นจะแจ้งความกับตำรวจทันที ดงทางฟังเสียงแข็งกร้าวของเฉาหยาง เลยเสนอซื้อขายที่บ้านท่านเท่านั้น เฉาหยางเห็นด้วย แต่ในขณะเดียวกัน เขายังทิ้งทางกลับ เขาบอกให้เงียมหลวงออกไปรอกล้องข้างนอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องไปหาตำรวจทันที แต่เขากับปู้ปู้ไปที่บ้านของดงทางเพื่อรับเงิน ดงทางพบว่าทั้งสองคนไม่ได้นำกล้องถ่ายรูปมาด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถขโมยได้ เขาจึงต้องใช้แผนเลื่อนทับ เขาให้เงิน 30,000 หยวนแก่เฉาหยาง พร้อมกันนี้ยังสัญญาว่าจะโอนส่วนที่เหลือในภายหลังในขณะนี้ให้ตกเบา ฮ่าฮ่าอย่างไรก็ตามดินแดนที่ไม่สงบสุขมาช้านานกลับมีลมแรง ครั้งหนึ่งดงทางค้นพบมันโดยบังเอิญ เพื่อนชายที่ดีที่สุดของภรรยายังคงยืนอยู่ท่ามกลางการผลักดันการหย่าร้าง เขายังบอกว่าเธอควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ภรรยาของเขารู้สึกถูกต้อง เธอจึงเริ่มขอหย่า เธอเตรียมที่จะอยู่ด้วยตัวเองด้วยซ้ำ อยากตายเร็วๆ เขาถามคำถามที่เจ็บปวด คุณยังมีโอกาสอยู่ต่อนะ บนพื้นผิวก็ต้องการที่จะพูดแบบนั้น แต่แท้จริงแล้วความหมายของคำถามนั้นคือ คุณยังต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ไหม แต่ภรรยาของเขาไม่รับโอกาสนี้ วันรุ่งขึ้นมีคนพบ ภรรยาของเขาประสบอุบัติเหตุจมน้ำขณะว่ายน้ำ ตอนนี้ดีแล้ว สิ่งที่เขาปรารถนาคือสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ตอนนี้เฉาหยางมาหาเขาอีกครั้งเพื่อขอเงิน แต่คราวนี้เขามีเจตนาที่จะฆ่า เขาไปที่แผนกสินเชื่อเพื่อยืมเงิน 300,000 หยวน เพียงเพื่อแลกวิดีโอในมือของเด็กเหล่านี้ว่าเนื้อหาของวิดีโอเหล่านี้เป็นฉากที่เขากำลังฆ่าคน แต่เงินของอาชญากรคนนี้มันจะง่ายขนาดนั้นได้อย่างไร คนนี้ชื่อดงทาง ก่อนอื่นเขาติดตามเด็กๆที่อยากเปิดเผยเขา เขาจึงรู้ว่าพวกมันอาศัยอยู่ในเรือแคนูเน่าๆที่ถูกทิ้งร้าง หลังจากถือวิดีโอในมือ เขาหยิบถังแก๊ส2ถังออกมาจากรถ จะคืนเงิน 300,000 เหล่านั้นในคืนนี้ แล้วเติมน้ำมันลงเรือ ฆ่าทุกคน ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กเหล่านี้ขอเงินมากเกินไป เดิมทีเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่า แต่เขาไม่คาดคิดว่าเมื่อเขากำลังจะรับเงิน จากนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นและจับมือเขาไว้ ดูการกระทำของชายคนนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเงิน ดูเหมือนเขามีความแค้นกับเด็กคนนี้ชื่อเฉาหยาง แล้วเขาก็ขับรถออกไป แม้กระทั่งนำคน ผู้สมรู้ร่วมคิดของเฉาหยางพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงขึ้นรถ สองคนตามหลังมาติดๆตามไปที่โกดังแช่แข็งของพ่อของเฉาหยาง เฉาหยางถูกมัดอยู่ใต้ก๊อกน้ำ เขาถูกสาดด้วยน้ำเย็น ชายคนนี้ต้องการให้เธอตอบคำถามข้อเดียว น้องสาวของเขา ติงติง สุดท้ายเธอเสียชีวิตได้อย่างไร ในปีนั้นติงติงตกลงมาจากชั้น 5 และเสียชีวิต ตำรวจอาศัยกล้องเพียงตัวเดียวในโถงทางเดิน ปรากฏว่าเฉาหยางก็อยู่กับวัยรุ่นในเวลานั้นด้วย และเขาเป็นลุงแท้ๆของ ติงติง เขาคิดว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเฉาหยางอย่างแน่นอน เนื่องจากติงติงเป็นลูกสาวของพ่อ หลังจากที่เขาแต่งงานกับภรรยาใหม่ ความสัมพันธ์กับเฉาหยางก็ไม่ดีเช่นกัน หลังจากที่ถามมาพักหนึ่ง เฉาหยางได้แต่ยอมรับว่าตอนนั้นเขาอยู่บนชั้น 5 เช่นกัน แต่จริงๆเป็นเพราะติงติงล้มลงด้วยตัวเขาเอง ชายอีกคนหนึ่งเรียกว่าพ่อของเฉาหยาง เขาต้องการให้ทั้งครอบครัวเผชิญหน้ากัน ตอนนี้เงทางย่องเข้าไปข้างใน แต่เขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเฉาหยาง เขากำลังมองหากุญแจรถ เพราะ300,000นั่นโดนผู้ชายล็อกรถ เมื่อเขาเพิ่งพบกุญแจ ถูกค้นพบโดยชายคนนั้น ดงทางยังได้รับการตีโดยไม่มีเหตุผล เขาโกรธมาก ดึงมีดที่อยู่ข้างๆออกมา แล้วแทงคนนั้นตาย เขาแค่ต้องการเงิน คุณตีผมเพื่ออะไร เมื่อพ่อของเชียงรีบเข้ามา ฉันเพิ่งรู้ว่าเฉาหยาง เป็นลมรอจนกว่าคุณจะตื่นขึ้นที่โรงพยาบาลเผชิญหน้ากับตำรวจเขาบอกว่าคุณไม่รู้อะไรเลยอย่างไรก็ตามมันเกี่ยวกับติงติงและแบล็กเมย์ให้คนนอกรู้ไม่ได้เด็ดขาดโดยเฉพาะพ่อที่เขารักที่สุดในเวลานี้ดงทางก็เข้ามาเขาอยากได้กุญแจตู้แช่แข็งกลายเป็นว่าเขาไม่มีเวลาจัดการศพในคืนนั้นก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ตอนนี้เขาสองคนอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วต้องการปกป้องความลับสามารถร่วมมือกันได้เท่านั้นหลังจากออกจากโรงพยาบาลเช้าหยางขโมยกุญแจของพ่อนำส่งดงทางแต่กลับค้นพบโดยไม่คาดคิดเงียมหลวงก็อาศัยอยู่กับติงติงเช่นกันความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสามยังค่อนข้างดีปรากฏว่าเมื่อปูปูอยู่ในรถของเฉาหยางในคืนนั้นหญิงสาวอธิบายว่าพวกเขาต้องการเงิน 300,000 เพื่อช่วยชีวิตผู้คนแต่ดงทางเพียงต้องการที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็วเขาไม่อยากฆ่าใครอีกแล้วเขาจึงให้เงินกับเด็กสองคนปล่อยให้พวกเขาไปช่วยชีวิตผู้คนและเหตุผลที่คุณสองคนยังไม่จากไปเป็นเพราะเรือถูกห้ามไม่ให้แล่นเนื่องจากพายุและตำรวจกำลังตรวจสอบทุกแห่งดังนั้นเด็กทั้งสองจึงหนีออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ต้องไปหาดงทางเพื่อขอความช่วยเหลือเร็วๆนี้อาชญากรรมเด็กสามคนฉากที่อบอุ่นอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาแต่ไม่นานดงทางก็ได้รู้ตัวเขาเองรับบทโดยเงียมหลวงคุณหลอกฉันทำไมฉันให้เงินนาย ฉันปล่อยให้พวกนายได้อาศัยอยู่ในบ้านของฉัน ฉันยังใจดีไม่พอเหรือ ใส่ละสิ ฆาตกรรายนี้โกรธจัดจนแทบจะเป็นบ้า เหงียมหลวงเห็นดังนั้นเขาจึงต้องส่งมอบความทรงจำ เอกสารภายในกาดหน่วยความจำนี้เป็นหลักฐานว่าเขาถูกฆ่าตาย กลายเป็นว่าเงียมหลวงตัดสินใจไปนานแล้ว หลังจากแบล็กเมย์ดงทางเสร็จแล้ว เขาจะรายงานกับตำรวจ แต่ดงทางรู้เข้า นี่เป็นเพียงกาดหน่วยความจำที่ว่างเปล่า ตอนนี้เขารู้สึกอับอายและถูกหลอก ดังนั้นเขาจึงระบายความโกรธที่มีทั้งหมด ปูปูเป็นหืดกระจายดงทางคิดว่าเธอกำลังแสดง รอจนกว่าเขาจะพบสิ่งผิดปกติ แล้วปู่ปูก็หมดสติไป เขารีบเรียกรถพยาบาล เขากำลังจะแจ้งที่อยู่ แล้วลังเล และเหงียมหลงว่าเพิ่งพบว่ามันเป็นกาดหน่วยความจำที่ว่างเปล่า เขาถามเฉาหยางเป็นมา อย่างไร ปูปูถูกจับอยู่ด้วย เฉาหยางบอกว่าเขาไม่เคยลอกเลียนแบบ นั่นเป็นเหตุผลที่ยากที่จะพูดอะไร เขาเห็นว่าเงียมหลวงกำลังจะแจ้งความกับตำรวจ เฉาหยางรีบโทรหาดงทาง เงียมหลวงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ ชัดเจนมาก เฉาหยางรู้สึกหวาดกลัวหลังจากที่ดูเงียมหลวงบอกความจริง คุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คุณมีส่วนร่วมในการแบล็กเมย์อยู่แล้ว ดงทางพรากชีวิตของปูปูไป เพื่อคุกคามเงียมหลวง เขายังเชิญเขาไปที่ห้องเย็น ต้องการใช้คลื่นความถี่เพื่อแลก memory card จริง ในอีกด้านหนึ่ง พ่อของเชียงมาที่โกดังแช่แข็งเพื่อตรวจสอบ ภายในตู้เย็น ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบแขนมนุษย์ โอ้พระเจ้า ในเวลานี้ภรรยาของพ่อของเชียงก็มาที่นี่เพื่อตามหาเขาเช่นกัน บังเอิญชนดงทางอีกครั้งโดยถือไม้อยู่ในมือ เธอกรีดร้อง แต่สุดท้ายก็ถูกดงทางบีบคอจนตาย ดงทางพูดไม่ออกจริงๆ เขาแค่อยากมีชีวิตธรรมดา แค่อยากได้ memory card คืน เขาแค่อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเมื่อก่อน แต่ทำไมทุกคนถึงอยากเข้ามาทำลายเขา เฉาหยางไปที่ห้องเย็นเพื่อมาแทนที่เงียมหลวงสำหรับการทำธุรกรรม ในเวลานี้ดงทางปิดคลังสินค้า ไม่ต้องเทรดอีกต่อไป เขาแค่ต้องการทำลายทุกอย่าง ดังนั้นเขาจึงไปด้านหน้าของเฉาหยาง แล้วแทงพ่อของเชียงตายต่อหน้าต่อตา จากนั้นเขาก็นำเฉาหยางและคนที่ตามมาก็คือ เงียมหลวงล็อกในห้องเย็น เขาหลังไหลนำมันไปทั่วพื้นดิน ใช้ไฟจุดที่เดียวแล้วเผาให้หมด แต่ที่เขาคิดไม่ถึงก็คือเฉาหยางและเงียมหลวงหลบหนีผ่านอุโมงค์ลับเฉาหยางโกหกตำรวจ เขาบอกว่าแม่เลี้ยงของเขาลักพาตัวเขาไป เขาไม่รู้เกี่ยวกับส่วนที่เหลือ เขาอยากกลับไปใช้ชีวิตสงบสุขเหมือนเมื่อก่อน แต่เงียมหลวงยังคงต้องการบอกความจริงและแก้แค้น ดังนั้นเฉาหยางจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในใจของเขาคิดแผนการขึ้นมา นัดดงทางมาเจอกันใหม่ บนเรือดงทางเขาค้นพบเงียมหลวง ก่อน
随后，东升找到朝阳。
จากนั้นเขาก็ค้นพบเฉาหยาง เขาต้องการให้เด็กใช้ชีวิตของเขาต่อไป อย่างไรก็ตามเขาอยากจะกำจัดมันมานานแล้ว แต่ในขณะที่เฉาหยางลังเล ป้องกันอย่างเคร่งครัดทันเวลา เขาแนะนำเฉาหยางว่าอย่าไปผิดทางอีกต่อไป ปรากฏว่าเงียมหลวงไม่ได้ถูกฆ่าตายในตอนนี้ เขาจะไม่ฆ่าคุณ เขาจะให้คุณมีชีวิตอยู่ ปู้ปู้ยังไม่ตาย เขาพาเธอไปโรงพยาบาล เฉาหยางเสียใจที่เป็นเพื่อนกับเงียมหลวง สำหรับเงียมหลวงและปู้ปูนั่นเป็นเหตุผลที่เขาถูกบังคับให้ใช้เส้นทางที่ผิดนี้ คุณจึงเอาชนะเงียมหลวง ทำให้เงียมหลวงตกทะเล ตำรวจมาถึงทันเวลาพอดี เฉาหยางรายงานกับตำรวจล่วงหน้า ดงทางเห็นเช่นนั้น เขายิ้มและพูดประโยคที่น่าคิด คุณสามารถเชื่อในเทพนิยายไหม ถ้าคุณออกมาข้างหน้า เราจะเปิดฉากยิงเอง นิทานมักมุ่งแต่สิ่งดีๆ แต่ชีวิตจริงไม่แน่นอน เงียมหลวงถูกช่วยชีวิตไว้ได้ทันเวลา ปูพูและน้องชายของเขาก็หายเช่นกัน และนี่เป็นเพียงเทพนิยาย ตอนจบของภาพยนตร์เงียมหลวงไปที่ห้องโถงเพื่อตามหาเฉาหยาง แต่เห็นได้ชัดว่ามีคนจำนวนมากอยู่ในห้องโถง แต่มีเพียงเฉาหยางเท่านั้นที่สังเกตเห็น เพราะตอนนี้เงียมหลวงเป็นเพียงภาพลวงตาของเฉาหยาง เงียมหลวงถูกดงแทงฆ่าตายบนเรือ เฉาหยางล่อดงทาง ขอทราบตำแหน่งเฉพาะของเงียมหลวง นี่คือการยืมมีดเพื่อฆ่าคน และปูปูไม่ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตั้งแต่ตอนที่เธออยู่ในอาการโคม่า จากนั้นภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ก็ไม่ปรากฏอีกต่อไป ตำรวจบอกว่าพวกเขาค้นพักของดงทางเมื่อไหร่ อารมณ์ของพวกเขาก็หนักมากเช่นกัน เพราะปูปูตายไปแล้ว ในความเป็นจริงเฉาหยางสร้างข้อความเท็จ วางความรับผิดชอบทั้งหมดไว้ที่ดงทาง เขายังปลอมไดอารี่ทำให้ตำรวจเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์ เฉาหยางนั้นตอนนี้ได้กลายเป็นบันไดที่สองของเรื่องนี้